สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญป้านาถรีวิวทีละพศค่ะ จริงๆก็ส่งมาพร้อมกันหลายพศนะคะที่ยังไม่หมดทุกพศเลยนะคะ ด้วยความที่ต้องรีวิวทีละพศจะได้ไม่ต้องมากอง ปนกันจะได้ไม่ต้องมาคัดแยกอีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญที่ส่งมาขายนะคะ จากทีมงานจากน้องๆค่ะ เหรียญที่ส่งมาวันนี้นะคะ เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อย เป็นเหรียญที่ป้านาถชอบที่สุดอยากได้ที่สุดนะคะป้านาถชอบมากนะคะ เหรียญนี้คือเหรียญ10 บาทพศ2541เห็นไหมคะ41ล้วนๆเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ41ล้วนๆเลย41ทุกเหรียญเลยนะคะ มาทั้งสิ้นนะคะ เกือบ300เหรียญค่ะ200กว่านะคะ ไม่เต็ม300ค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ ถูกใจมากค่ะ ถูกใจมากจริงๆ คือเขาหายากอะค่ะ10 บาทปี2541เป็นเหรียญที่หายากเป็นตัวติดผลิตน้อยนะคะจำนวนผลิตไม่ถึงล้านเหรียญนะคะ ทุกคนนะคะ10 บาทปี2541จำนวนผลิตไม่ถึง1ล้านเหรียญค่ะจำนวนผลิตเพียง900,000ค่ะ 980,000 เหรียญเท่านั้นนะคะ 980,000 เหรียญเท่านั้นค่ะ เหรียญ10 บาทปี2541ตัวติดผลิตน้อยหายากอันดับที่3นะคะ รองจาก33และ31ค่ะป้านาถรับซื้อค่ะ80 บาท นะคะ เหรียญ10 บาทพศ ที่ป้านาถบอกอะค่ะ ดูเพียงพศเท่านั้นนะคะ เหรียญ10 บาทสตังทอน ตังทอนเลย เหรียญผ่านใช้ปกติเลยค่ะ เหรียญสตังทอนนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนมากเหรียญเนี่ยก็จะเป็นผ่านใช้ก็จะมีบิ่นบ้างดำบ้าง แต่ไม่ถึงกับ ดำมากนะคะ แต่ก็ มีแบบบิ่นบ้างดำบ้าง เป็นปกติของเหรียญผ่านใช้นะคะ ค่ะ เมื่อก่อนเลยนะคะป้านาถที่รับซื้อนะคะ เมื่อก่อนรับซื้อ100 บาท แต่เหรียญช่วงนี้ราคาเขาปรับลงค่ะ ของสะสมตอนนี้ปรับลงหมดนะคะ เหรียญนี้ป้านาถก็ปรับราคาตามท้องตลาดค่ะ ตามราคาตลาดก็เหลือรับซื้ออยู่ที่80 บาทนะคะ ที่ป้านาถพูดอยู่ตลอดเลยนะคะ รับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้น เจอพศนี้ขายป้านาถได้เลยนะคะ10 บาทปี41ป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ80 บาทค่ะนะคะ ซื้อจริงนะคะ ไม่ต้องทำใบใดๆทั้งสิ้นค่ะนะคะร้านป้านาถซื้อจริงป้านาถมีตัวตนจริงค่ะ หลายคนถามมาว่ารับซื้อจริงไหมป้านาถรับซื้อจริงค่ะป้านาถต้องถามย้อนกลับไปว่าคุณมีจริงไหมถ้าคุณมีก็ส่งมาเลยค่ะป้านาถรับซื้อนะคะป้านาถค่ะให้ช่องทางติดต่อใต้คลิปค่ะ ช่องทางการส่งขายป้านาถนะคะง่ายมากเลยนะคะ ไม่ต้องทำใบใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ คือเพิ่มเพื่อนมานะคะ จะมีลิงก์ให้ลิงก์บ้านเขียวอยู่ใต้คลิป นะคะ ส่วนมากป้านาถจะทำให้ติดต่อลิงก์บ้านเขียวค่ะ ติดต่อเพิ่มเพื่อนมาในลิงก์นะคะ ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาถดู ถ่ายรูปเหรียญที่ท่านจะขายนะคะ ส่งให้ป้านาถดู ถ้ารับก็รับไม่รับก็ไม่รับ เพราะป้านาถบอกชัดเจนอยู่แล้ว ปีไหนรับนะคะ ที่ป้านาถไม่เคยประกาศรับเลยอ่ะไม่รับอยู่แล้วนะคะ ไม่รับค่ะ เพราะเป็นปีที่ผลิตเยอะหาที่ไหนก็ได้ อันนั้นไม่เป็นราคาแน่นอนค่ะนะคะ เหรียญที่ผลิตเยอะหาที่ไหนก็ได้ในระบบตังทอนก็ยังมีอยู่อะไรแบบนั้นนะคะ ไม่รับซื้อค่ะ เพราะเขาผลิตเยอะที่ซื้อที่เป็นราคา เพราะว่าหายากมีน้อยนะคะ หายากมีน้อยไม่รับซื้อค่ะ หายากมีน้อยรับซื้อ หาง่ายได้ทั่วไปไม่รับซื้อนะคะ เข้าใจตรงกันเนาะมีเยอะทั่วไปไม่รับซื้อ รับซื้อที่หายากนะคะ จึงมีราคารับซื้อกันค่ะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะ10 บาทปี 2541เขาก็ผลิตน้อยหายาก ค่ะป้านาก็รับซื้อในราคาเหรียญละ80 บาทนะคะทุกคน ล็อกเหรอ นะคะ ตามนี้เลยค่ะ เหรียญ10 บาทปี 2541 นะคะ รับซื้อ 80 บาท ถ้ามีนะคะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ หลายคนจะถามป้านาถว่ารับซื้อจริงไหม อันนี้ไม่ต้องถามกันแล้วค่ะป้านาถ ให้ดูหลายๆคนนะคะ ถ้าถามแบบนี้นะคะ ให้ดูช่องก่อน อันดับแรกให้ดูโปรไฟล์นะคะ ค่ะ มีถามมาเยอะค่ะ ถามว่ารับซื้อจริงไหม รับซื้อจริงหรือเปล่า ถึงขนาดขั้นด่ากันก็มีนะคะ ถ้าไม่รับ อย่างนี้นะคะทุกคน ถ้าจะ ทำการซื้อขายกับใครก็ตามนะคะ ให้ท่านไปดูโปรไฟล์เขาก่อนค่ะ ไปดูโปรไฟล์เขาดูย้อนดูคลิปเก่าๆของเขานะคะ อย่างของป้านาถนี้ก็เหมือนกันนะคะ คือไม่ต้องไปดูทุกคลิปหรอกค่ะ ลองย้อนดูว่าเขา ที่ผ่านๆมาคลิปเขาอ่ะเขาทำแบบไหนยังไงคนติดตามเยอะไหมดูคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ อ่านคอมเมนต์ที่คนคอมเมนต์เขาอ่ะเขาซื้อขายกันจริงไหมนะคะ เพราะว่าคนที่ไม่เชื่อว่ารับซื้อจริงอ่ะส่วนมากจะไปโดนทำใบมาป้านาถเข้าใจครับโดนทำใบมา คือประมาณว่า ดีๆ ไม่เชื่อไปเชื่อหลอกลวงอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ค่ะ ของป้านาถนะคะ ซื้อจริงนะคะ ไม่ต้องทำใบใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ ขั้นตอนตามที่ป้านาถบอกค่ะ ช่องทางติดต่อนะคะ แอดไลน์มาเพิ่มเพื่อนมานะคะ ตกลงราคาการซื้อขาย ได้ที่อยู่ไปส่งของมาของถึงโอนเงินทันทีค่ะ ง่ายๆหรือนะคะ หรือ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ถ้าจะมาหาป้านาถนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ร้านป้านาถอยู่ที่ตลาดไทยโซนคลองถม คลองถมนะคะ เน้นย้ำไม่ใช่ตลาดขายผักผลไม้นะคะ ตลาดไทยโซนคลองถม จะมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัส เวลาบ่ายโมงถึง3 ทุ่มนะคะ ตลาดคลองถม ตลาดนัดคลองถมจะมีเพียง2วันนะคะ เป็นตลาดนัดนะคะป้านาถไม่ใช่ร้านใหญ่นะคะป้านาถซื้อมาขายไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะป้านาถจะซื้อเฉพาะที่เหรียญที่ขายได้นะคะ ทุกคนเหรียญที่ขายไม่ได้ไม่ซื้อนะคะ เพราะป้านาถเป็นแม่ค้าซื้อมาขายไปเหรียญที่ป้านาถประกาศรับซื้อและเหรียญป้านาถรีวิวนี่คือเหรียญที่ป้านาถขายได้พี่นาถมีออเดอร์ มีคนสั่งซื้อค่ะป้านาถจึงทำการซื้อมาเพื่อที่จะขายต่อ นะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่รับ นะคะ รับเหรียญที่ขายได้ค่ะ ซื้อมาขายไปชัดเจนนะคะ ทุกคน ค่ะ เข้าใจตรงกันนะ รับซื้อค่ะซื้อ